วานอาจารย์ไลฟ์สด มีคนมาตั้งคำถามเขายิงกันแล้ว มึงยังมานั่งไลฟ์สดอยู่ได้อีกเหรอไม่คิดจะไปช่วยเขาหรือไงกูถามว่าแล้วมึงเนี่ยได้ช่วยอะไรใครบ้างหรือยังกูเนี่ยบริจาคไปนำหน้ามึงไปแล้วน้ำพริกกูเนี่ยถึงชายแดนเรียบร้อยแล้วมึงยังนั่งมาด่ากูในไลฟ์สดอยู่เลยเนี่ยปัญหาเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเราต้องรู้จักยินดีกับคนที่คนแก่การยินดีเราต้องรู้จักยินดีต่อศัตรูหมู่อาฆาตเราต้องรู้จักยินดีกับทุกๆคนที่เขาทำดีอยู่แล้วอะ สี่ตัวสุดท้ายคือทุกอย่างถ้าเราทำทุกอย่างอย่างดีแล้วทำทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วอย่าลืมอุเบกขาคือการวางเฉยถ้าเราแก้ทุกอย่างแล้วทำทุกอย่างอย่างดีแล้วมันทำไม่ได้ก็ต้องปล่อยวางไปตามความเป็นจริงว่ามันเป็นของมันเช่นนั้นเองเราไม่สามารถไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมันได้แล้วก็ต้องปล่อยใจเป็นกลางไปเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วการจะเสพสื่ออะไรในโลกโซเชียลก็ตามคุณธรรมจริยธรรมเป็นสิ่งสำคัญอย่างที่คิวเทบอกว่าเวลาฟังอะไรเยอะๆแล้วมันเครียดเราเลื่อนผ่านเลยไม่ใช่เราเกลียดเราเข้าไปด่าเขาไม่ใช่เราเกลียดเราเข้าไปแอนตี้เขาอย่างอาจารย์เนี่ยเวลาไลฟ์สดเนี่ยคนเกลียดอาจารย์เต็มไปหมดเลยมันเข้ามานั่งด่าอาจารย์แล้วมันรู้ตั้งแต่ต้นยันท้ายเลยนะแสดงว่ามึงนี่ FC ตัวยงเลยนะ ดูตลอดแล้วมันแถมยังด่าอาจารย์พาดกลับไปเมื่อวานด้วยนะไม่ใช่วันนี้นะโอ้โหมึงติดตามกูตลอด24ชั่วโมงตลอดเวลานี่มึงนั่งเฝ้าหอสระอำกูเลยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเนี่ยเกลียดอะไรแต่เรามักจะเข้าไปเอาตัวคลุกคลีกับสิ่งเหล่านั้นแล้วสุดท้ายคนที่ทุกข์ร้อนที่สุดคือใครก็ตัวเราเองเพราะฉะนั้นฝากพรหมวิหารสี่ไว้
ครับนะฮะนี่เป็นข้อ